ปักดำไม่อยู่ครับต้นล้มเอียงไปเอียงมาเลยนะครับนี่ครับดินลักษณะนี้ครับท่านผู้ชมครับ ดินเป็นดินโคลนนะครับดินยังไม่เซ็ตตัวนะครับ น้ำลึกๆแบบนี้นะครับ ก็หัวปักดำต้องปักให้ลึกเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดำนาอีกเช่นเคยครับ นะครับเราไปเจองานหินครับท่านผู้ชมครับ งานหินอย่างไรครับมาดูครับ มาดูที่นาแปลงนี้ครับ ดูการเทือกไถครับแล้วก็ที่นา ไม่เรียบเลยนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมปักดำไป หลายรอบแล้วนะครับ ไปไวไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้มีน้ำนะครับดูข้างหน้าโน้นไม่มีน้ำเลยนะครับ เราพาไปดูครับท่านผู้ชมครับ ตรงโน้นครับ น้ำขึ้นมาถึงหัวเข่าเลยนะครับ ก็ทำให้เรานี่ ค่อยๆปักดำไปครับ นะครับให้ดูสภาพ นี่ครับให้ดูสภาพ ที่นาครับ งานหินแน่นอนครับวันนี้ครับ งานหินแน่นอนครับ นี่ครับผมปักดำไป นี่ครับผมปักดำไปเมื่อกี้ครับ ต้องค่อยๆคลานไปนะครับแล้วก็ตรงโน้น ไปติดลม สามครั้งเลยนะครับ รถดำนาครับถ้าติดลมแล้ว ถ้าไม่รู้จังหวะครับ ถ้าไม่ดันไปไม่ช่วยไปครับ ต้องช่วยคนดันเลยนะครับ เราต้องรู้อาการเลยครับ ติดลมต้องพยายามเอาให้ พ้นๆเลยครับ ครับดูสภาพน้ำครับ นี่ครับ เดินแทบไม่ไหวเลยนะครับ ก็พอดี เจ้าของที่นา มีที่นาประมาณ สองไร่ครับ แล้วจ้างให้เรามาปลูกพอดีเรามีก้าพันครับ เลยมาปลูกให้ถามว่าไถเทือก เมื่อวานนี้เองครับ โอ้โหดินยังไม่เซ็ตตัวเลยนะครับ ครับดูสภาพให้คุณพ่อกำลังปักดำอยู่นะครับ ถ้าสภาพแบบนี้ดีครับ เมื่อกี้แถวสามมาลงทุกแถวเลย นะครับคุณพ่อกำลังปักดำไปนะครับ ถ้าเป็นสภาพนี้เหมือนข้างบนนี้ ดินดีครับ ใช้ได้นะครับ แต่ ข้างโน้น น้ำถึงหัวเข่าเลยนะครับ งานนี้ยอมรับว่าหินครับเพราะว่าเราปักดำเร็วไม่ได้ครับ เราปักดำค่อยๆคลานไปครับ อ่ะยังไงก็ช่วยกันครับ เพื่อนเกษตรกรชาวนาด้วยกันครับ ยังไงก็ช่วยกันไปครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะไป ที่อีกมุมหนึ่งของแปลงนะครับ แปลงนี้ไร่กว่าๆเลยนะครับ มีแปลงเดียวนะครับ นะครับดู การปั่นการเทือกครับ ก็จะมีลักษณะนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปชมอีกมุมหนึ่งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดำนาอีกเช่นเคยครับ นะครับเราไปเจองานหินครับท่านผู้ชมครับ งานหินอย่างไรครับมาดูครับ มาดูที่นาแปลงนี้ครับ ดูการเทือกไถครับแล้วก็ที่นาไม่เรียบเลยนะครับเมื่อตะกี้ผมปักดำไปหลายรอบแล้วนะครับ ไปไวไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้มีน้ำนะครับดูข้างหน้าโน้นไม่มีน้ำเลยนะครับ เราพาไปดูครับท่านผู้ชมครับ ตรงโน้นครับ น้ำขึ้นมาถึงหัวเข่าเลยนะครับ ก็ทำให้เรานี่ ค่อยๆปักดำไปครับ นี่ครับให้ดูสภาพที่นาครับ งานหินแน่นอนครับวันนี้ครับนี่ครับผมปักดำไปเมื่อกี้ครับต้องค่อยๆคลานไปนะครับแล้วก็ตรงโน้น ไปติดลม สามครั้งเลยนะครับ รถดำนาครับถ้าติดลมแล้วถ้าไม่รู้จังหวะครับถ้าไม่ดันไปไม่ช่วยไปครับเราต้องรู้อาการเลยครับ ติดลมต้องพยายามเอาให้พ้นๆเลยครับ ครับดูสภาพน้ำครับเดินแทบไม่ไหวเลยนะครับ ก็พอดีเจ้าของที่นามีที่นาประมาณ สองไร่ครับ แล้วจ้างให้เรามาปลูกพอดีเรามีก้าพันธุ์ครับ เลยมาปลูกให้ถามว่าไถเทือก เมื่อวานนี้เองครับ โอ้โหดินยังไม่เซ็ตตัวเลยนะครับ ครับดูสภาพให้คุณพ่อกำลังปักดำอยู่นะครับ ถ้าสภาพแบบนี้ดีครับ นะครับคุณพ่อกำลังปักดำไปนะครับ ถ้าเป็นสภาพนี้เหมือนข้างบนนี้ ดินดีครับ ใช้ได้นะครับ แต่ ข้างโน้น น้ำถึงหัวเข่าเลยนะครับ งานนี้ยอมรับว่าหินครับเพราะว่าเราปักดำเร็วไม่ได้ครับ เราปักดำค่อยๆคลานไปครับ อ่ะยังไงก็ช่วยกันครับ เพื่อนเกษตรกรชาวนาด้วยกันครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเลาะไป ที่อีกมุมหนึ่งของแปลงนะครับ แปลงนี้ไร่กว่าๆเลยนะครับ มีแปลงเดียวนะครับ นะครับดู การปั่นการเทือกครับ ก็จะมีลักษณะนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปชมอีกมุมหนึ่งนะครับ นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ข้างบนนี้ไม่มีน้ำเลยนะครับการปักดำก็จะหนืดๆเหนียวๆเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนู้นน้ำเยอะนะครับ เราจะเป็นจะต้องช่วยกันครับแต่ยอมรับว่าตอนบ่ายแบบนี้ครับ ดูแสงตะวันครับ ร้อนจัดเลยครับท่านผู้ชม กล้าพันธุ์ของเราก็เอามาครบแล้วนะครับ ครับใส่รถมาแบบนี้ครับ กล้าพันธุ์ของเรามีเหลือครับแล้วก็มาปลูกให้เจ้าของนาตรงนี้ครับ ไถเทือกเมื่อวานครับวันนี้บอกให้มาปลูกเลยนะครับ เอาลองดูครับเป็นงานหินครับต้องใช้ฝีมือหน่อยครับท่านผู้ชมพ่อกับปักดำมาครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคุณพ่อปักดำครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับครับดูน้ำมีเป็นที่มีเป็นแห่ง ที่ดอนก็ดอนที่ลุ่มก็ลุ่มครับ ตีนมานั่ง นี่ครับท่านผู้ชมครับ ดูลักษณะดินโคลนครับอือหือ นี่ครับ จมๆลอยๆไปแบบนี้แหละครับ อ่าไปครับไปครับเอา ดินไม่เซ็ตตัวนะครับ เจ้าของนาก็ต้องการให้ปลูกแล้วนะครับ ผมก็ต้องค่อยๆคลานไปแบบนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สถานการณ์แบบนี้เราต้องแก้ไขให้ได้ครับ แล้วก็ปักดำก็ต้นกล้าข้าวก็ไม่ค่อยจะตั้งต้นนะครับ นี่ครับ ต้องการจะปลูกแล้วเอา ก็มาปลูกให้ครับ นี่ครับก็แก้ไขสถานการณ์ไปครับ เพราะว่าเราไม่รู้ล่วงหน้าครับ ว่า แปลงนาเขาจะเป็นอย่างไร ที่นาเขาจะเป็นอย่างไรครับ เอากลับครับกลับ นี่ครับติดลมอีกแล้วนะครับ เอา นี่ครับเดี๋ยวขึ้นที่ดอนดอนก็จะต้องปรับหัวปักดำอีกครับ น้ำลึกๆแบบนี้นะครับ ก็หัวปักดำต้องปักให้ลึกเลยนะครับนี่ครับปักดำแบบช้าๆกันไปเลยนะครับ งานนี้เรียกว่าหินครับหิน ครับโคลนยังเป็นขุ่นๆอยู่เลยครับน้ำกลางแปลงยังไม่ใสเลยนะครับ ปักดำไม่อยู่จริงๆครับท่านผู้ชมครับ งานนี้ เอาดูครับแปลงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แบบทุลักทุเลเลยครับนี่ครับดูดินครับที่ดอนๆแบบนี้ก็รถติดลมหลายครั้งเลยนะครับ รถปักดำของเราครับ แบบทุลักทุเลแบบหินเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถ่ายเทือกได้หนึ่งวันครับ บอกให้เรามาปลูก แล้วก็เหลืออีกหนึ่งแปลงครับ ขวามือของเราเนี่ยนะครับ เจ้าของสวนก็มีสระน้ำนะครับ สูบน้ำในสระตรงนี้ ขึ้นมาใส่แปลงนาสองแปลงครับ แปลงนี้ก็ยังโหดอีกนะครับท่านผู้ชม เรา ลงไปปักดำได้ สองรอบครับ แต่ดินไม่เซ็ตตัวนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ทำให้ปักดำต้นกล้าพันธุ์ข้าวไม่อยู่ครับ ต้นข้าวล้มเลยนะครับ เราจะเป็นจะต้องกลับก่อนครับ แล้วอีกประมาณสี่ห้าวันครับเราถึงจะมาปลูกให้เจ้าของนาครับ รับปากเขาไว้แล้วนะครับก็ต้องทำให้เสร็จครับท่านผู้ชมครับนี่ครับรถดำนาของเราที่ ใช้รับจ้างนะครับ มาดูที่ดินแปลงนี้ครับ เราปักดำไปแล้วสองรอบนะครับ ดูคันกล้าข้าวของเราก็ไม่มีปัญหานะครับ คันกล้าข้าวของเรานี่อย่างสมบูรณ์แข็งแรงเลยนะครับ รถของเราไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาก็คือ เรื่อง ที่ดินนี่นะครับแปลงนานี่นะครับนะครับ ปักดำไม่อยู่ครับต้นล้มเอียงไปเอียงมาเลยนะครับนี่ครับดินลักษณะนี้ครับท่านผู้ชมครับ ดินเป็นดินโคลนนะครับดินยังไม่เซ็ตตัวนะครับ ดินยังไม่เซ็ตตัว ก็ทำให้ ต้นกล้าข้าว ปักดำไม่อยู่ครับนี่ครับให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ครับทางให้ดีก็ประมาณสี่ห้าวันนั่นแหละครับ ไถเทือกปั่นไว้นะครับ แต่ที่ดินแปลงนี้ได้วันเดียวครับ ก็อย่างมหาโหดมหาหินเลยครับ เราก็ต้องถอยทัพกลับไปก่อนนะครับ รับปากกับเจ้าของนาแล้วครับ เราว่างเราจะมาปักดำให้อีกทีนะครับก็ต้องเอาน้ำเข้าเลี้ยงไว้นะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ดูที่ดินเป็นโคลนนะครับแบบนี้ปักดำไม่อยู่แล้วครับก็คงจะเป็นสวนพริกนะครับท่านผู้ชมเห็นเม็ดพริกอยู่นะครับ นี่ครับเราถอยทัพกลับไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวอีกสักสี่ห้าวันเราว่างตอนเย็นๆก็จะมาปักดำให้ครับ ก็ห่างจากบ้านเราประมาณหกเจ็ดกิโลเมตรครับไม่เป็นไรครับ เพื่อนเกษตรกรด้วยกันเพื่อนชาวนาด้วยกันก็ช่วยกันไปครับ ผมว่าผมก็จะมาปลูกให้เจ้าของนาครับ ถอยครับกลับกันก่อนครับท่านผู้ชมครับ เหลือตรงนี้อีกแปลงหนึ่งก็ประมาณ สองงานกว่าครับ เกือบสามงานนะครับแปลงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็บอกแล้วครับว่าแปลงใหญ่ๆนั้นก็คือมหาหินมหาโหดแล้วนะครับ มาเจอแปลงนี้ โหดกว่าอีกนะครับเพราะว่าดินไม่เซ็ตตัวครับ อ่ะคุณพ่อก็เอารถขึ้นไปแล้วนะครับ กลับก่อนครับเนี่ยครับเจ้าของนาก็ ใส่เสื้อลายทหารนู่นนะครับ ความจริงกล้าพันธุ์ของเราก็พร้อมนะครับ พร้อมจะปลูกพร้อมจะดำให้วันนี้แล้วนะครับ อ้าวครับพักก่อนพักก่อนเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นรถนะครับ นะครับคลิปนี้ที่เจอที่ดินมหาโหดมหาหินนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ